ครับกับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพงพารวยนะครับ มื่อนี้ก็เรียนข่าวว่าปู่ไข่เพิ่นเน้นย้ำตัวเลขนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาเบิ่งมาชมกันเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อทางช่องพงพารวยได้มานำเสนอพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งชมกันครับ ตามแอดมาครับว่าปู่ไข่เพิ่นสิเน้นย้ำ ตัวใดนะครับ
ถามมาโลด
เดี๋ยวเด้อจะฝ่าวเดี๋ยว อันนี้ก่อนครับ หา ปากกาจักหน่อยก่อน พระอาจารย์ ตัวเลขนี่ อ่ะติดอันนี้แล้วก่อนคุยเรื่องตัวเลขไปนำได้บ่ครับนี่
เนาะได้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 
ครับ ในส่วนตัวเลขเนาะครับเนาะ ก็
เออ
หลายๆฝันของพระอาจารย์ สามฝัน สามฝันสี่ฝัน
อืม
ครับฝันมือกลางเว้นมือวันที่หนึ่งก็มีคือกันรวมๆแล้วก็สรุปตัวเลขว่าแปดศูนย์สามเนาะครับเนาะ
เออ
แล้วก็ศูนย์สาม ศูนย์แปดที่เป็นเลขพิเศษ
อืม
เลขถวายเป็นพิเศษเนาะ
แม่นนะ
ครับแล้วก็ ล่าง นี่ก็สิมีสี่สอง
แม่น
กับสี่ศูนย์นะครับ บัดนี้มี เอฟ ซี หาลังท่านเพิ่นโทรมาสอบถามครับ
ว่าจังไดล่ะ
เพิ่นว่า ลองถามพระอาจารย์เพิ่นเบิ่งดูถ้าสิฟันตัวเดียวเนี่ยพระอาจารย์สิฟันตัวใดว่าซั่น <laughs>
ฟันตัวเดียว
ครับ
ฟันสี่สอง
ถ้าตัวเดียวนี่สิฟันสี่สองเหรอครับ
อืม
โอ้ สี่สองเมื่อเมื่อวานนี้เนาะที่มาพระอาจารย์กันวงเน้นให้ตัวนั่นเน้นเน้นที่ทึบที่สุดก็คือสี่สองก็คือนั่นคือถ้าสมมติว่าเม็ดเดียวที่มั่นใจที่สุดนี่ก็คือสี่สองนั่นบ่ครับ
อืม อ่า เพราะว่าก็สิว่าที่สองนั่น
อืม
อันซุ่มมันติดศูนย์นะเพราะว่าว่าจำกับฟันเจ้าไข่เนาะแต่ว่าเขาก็ตีบ่ถือจักเที่ยงสินะเอาใส่บ่ถือจักเที่ยงนะ
ครับ ครับผม
มันก็เลยจะเป็นตัวที่จะว่าคือจังหวัดมันนึงหั่นนะ
ครับ
ที่ว่าวงกลมเจ็ดศูนย์น่ะที่ว่าเขาสลายข้างล่างเขาเอื้อมากนะครับว่าขึ้นทั้งเส้นหนึ่งสี่นะ
ครับผม
แต่นี่
อื
เพราะว่าศูนย์นี่กันว่าใครมากมันก็ศูนย์มาแต่ว่าเขากันพระอาจารย์ก็จับบ่ถือจักเที่ยหรอกว่าตามหลักว่า
ม ครับ
ตอนแต่ เอฟ ซี เพิ่นไปจับเอาถือกันน่ะเพิ่นเอาความฝันนั่นน่ะแต่ว่าพระอาจารย์เจ้าของฝันพระอาจารย์ยังตีบ่ถืออยู่ห่างเที่ย มันจะเป็นกับดวงกับโชคใครได้ตีว่าซั่นดอก
โชคให้โชคมั่นยังสิบ่ครับ
เออนั่นล่ะ
โอ้ยแต่ว่างวดที่ผ่านมาล่าสุดพระอาจารย์ก็เน้นให้เจ็ดศูนย์ล่างไม่ต้องกลับเลยนี่ครับอาจารย์
เออ เออก็นั่นน่ะ
เม็ดเน้น ก็ถือว่าคักเติบอยู่ที่งวดว่าหั่น
อืม
หรือว่าจะเป็นเพราะว่าก้อนไหนนี่ที่ว่าพระอาจารย์มีงวดสามแปดเนาะครับเนาะที่ว่าเลขชอบส่วนตัวเนาะครับที่มัน
อืม
เลขชอบส่วนตัวสามแปดซึ่งงวดนั้นก็บ่ได้เน้นแต่ว่าบอกว่าเป็นเลขชอบส่วนตัว
อืมแม่น
ครับ แล้วก็มีงวดเมื่อกี้นี่หลังจากออกพรรษาแล้วที่ว่าอาจารย์เน้นเจ็ดศูนย์ล่าง
อืม
กับเจ็ดศูนย์ตรงๆออกพรรษาแล้วสิ เริ่มสิ คงที่บ่
ย่านอยู่เพราะว่าช่วงเข้าพรรษายากน้ำไข่
ครับ
แต่ไข่มาถวายคนในพรรษา
หลายรอบพร้อมเนาะมาถวาย
อืมแต่ว่า ว่าได้ยินว่าเขาจะเอามาถวายเขาว่าว่าสิมาเอาสิมาให้อีกเที่ยสุดท้ายอีกเที่ยสุดท้าย มันจะเป็นงวดนี้บ่งวดหน้าก็รอเบิ่ง
ครับ
ว่ามันจะงวดหน้านี่มันสิฟันเกี่ยวใครบ่คันบ่ฟันคือว่าคือว่าหมดแล้วจังซี่นะ
อ๋อครับผม
นั่นน่ะ เพราะว่า ว่าเขาว่าจังซั่นจังซี่นะ
ครับ อืม ก่อนจะเข้าพรรษา กะเม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียวเนาะเน้นเม็ดใดกับเม็ดนั้นโลด
เออ
พอหลังออกพรรษามาปุ๊บเน้นเจ็ดศูนย์ล่างกับเจ็ดศูนย์ตรงๆ <laughs> รอบนี้งวดวันที่อ่าสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยถ้าเน้นเม็ดเดียว ค่าอาจารย์ก็คือเน้นสี่สองล่างถูกถูกต้องแล้วครับเนาะ
แม่น แม่นแม่น
เอาบาทนี่ผมกะสิบ่ได้ไป นักแต่ศูนย์สามก็เสียไว้เป็นตัวร่องตัวกันไปจังซั่นจังซี่นะ
เออก็ซื้อไว้นะเพราะว่ามันมาเกี่ยวกับใครกับยังนะแต่นั่งว่ารอรอเบิ่งอีก
ครับ ครับ
เพราะว่ารอว่าที่เขาว่าเสียใครไม่เที่ยวไทยมันสิแม่นงวดนี้งวดหน้า นั่นน่ะ
ครับ อื
เท่านั้นแหละ
ม
เพราะว่าที่เขาว่าว่านั่น
แต่
สิเอาไข่มาให้มามาอันนั้นสิเอา มาให้เก็บงวดไข่น่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าบัดนี้มาว่าเสียมาให้งวดสุดท้าย จะสิงวดใด
อืม ครับ
นี่แหละอยู่ระหว่างนี้ครับงวดหน้านี่แหละ
ครับ
นั่นแหละ เพราะว่าได้จากงวดไม่ได้ใครใครมาถวายจากงวดหรอกหาแล้วบอก
อืม อ่าตั้งแต่งวดศูนย์ห้าครับ
ทุนหาก่อนในพรรษาเนาะ
ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าบ่แม่นก่อนเข้าพรรษาบ่ครับ
บอกว่าทำเขาบ่ได้บอกอย่างนี้ล่ะ
งวดศูนย์ห้า
อันที่มาฟันฟันว่าที่ไม่เจ็ดอันเจ็ดงวดนี่ คือในพรรษาดิ หลังจากในพรรษาจากจากในพรรษามาฮอดปีเดียวฮอดสิ้นปีนี่
ครับ แต่แต่ว่างวดศูนย์ห้าหันก่อนเข้าพรรษา
ก่อนเข้าพรรษา
ครับงวดศูนย์ห้าก่อนเข้าพรรษา
อันนั้นบ่ได้บ่ได้บ่ได้เกี่ยวกันนั่นนะ
ครับอ๋อแต่ว่าที่อ่ามีเพิ่นเสียงมาบอกในฝันบอกว่าเสี่ยว ใครมาให้เจ็ดงวดนั่น
อันซุ่มโยมเนี่ยซุ่มโยมมาถวายดูเนี่ยซุ่มเจ้าซุ่มเจ้าเดิมนี่ล่ะ
อ๋อที่มาน่ะบ่ครับบอกว่าจะเอามาให้เจ็ดงวด
อืมเพราะว่า ที่มาถวายบ่แม่นซุ่มอื่นนี่มีแต่ซุ่มเก่าดิ
ครับ
มีแต่พวกเก่าได้มากน่ะมันจะหนาเก่าได้พวกยิ่งผู้ชายที่มันเด็กน้อยนี่
ครับ ครับ
นั่นน่ะ
ก็มีแต่ไทยเก่าบ่แม่นคนใหม่เนาะ
เออ อืมบ่แม่นบ่ได้ยินเสียงดิ
ครับ
นี่ล่ะผู้ผู้ได้ยินที่ได้ยินเสียงนี่คือว่าสิถวายมาเท่านั้นนี้ซื้อนั่นน่ะ
อืม ครับ
เท่านั้น
จะเอามาให้เจ็ดงวดถ้าเจ็ดงวดบ่นับงวดศูนย์ห้าแสดงว่าเหลืออีกอยู่ดินี่บ่แม่นงวดสุดท้ายที่รอบนี้ครับ
ใคร จากว่าจะมันจะงวดแล้วผู้บ่ทันได้รู้จัก
ครับ อืม แต่ว่าสำหรับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถ้าเม็ดที่ในส่วนของอาจารย์ เม็ดเดียวเลยก็คือสี่สองซึ่งบ่มีศูนย์เนี่ยสี่สองนี่
อืม
เป็นเป็นเป็นเลขล่างสองตัวท้าย บ่มีศูนย์กับบ่แน่ศูนย์อาจจะมาบนก็ได้เนาะครับเนาะ
นั่นนั่นอาจารย์ก็บ่ฮู้เด้อ
กับ
ให้เป็นอะไร
<laughs> อันนี้คือความคิดเห็นของคนมีโชคนะครับเนี่ยเพราะว่างวดนี้พระอาจารย์เพิ่น
เออ
ชอบสี่สองเป็นพิเศษ
เห็นบ่เลขสอบส่วนตัวของอาจารย์ก็มาด้วยนั่นแปดศูนย์สามมันก็มันแปดสามแปดวะเนี่ย
ครับ อืม อ๋อเลขชอบส่วนตัวของพระอาจารย์งวดที่แล้วพระอาจารย์ให้สามแปดไว้คือกัน
อืม
ซึ่งงวดนี้กับมาคือกันแปดศูนย์สามกับมีสามแปดอยู่ในหัน
เออ
กับว่าแน่อาจสิมาทั้งสามตัวก็ได้นี่ครับอาจารย์ อาจสิมาสามแปดศูนย์ก็เป็นไปได้คือกันเนาะหรือสี่ศูนย์สามหรือศูนย์แปด
ก็ยังว่าคันฝันเห็นไข่ ก็จะให้ตีตรงๆมันแต่ตีมันบ่เคยบ่เคยถือกันนะพระอาจารย์ตีนะเออแต่ว่ามันมาอยู่ศูนย์
ตีตีบ่ถูกนะครับ ครับ แต่ เอฟ ซีเพิ่นจับ
ไข่ไข่มากกับศูนย์มาก
ครับแต่ เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นจับถูกบัด
เออก็นั่นน่ะครับไอ้เพิ่นนั่นอันนั้นรอกันโซ่ไปโซ่มันหรอกกันนี่
ครับ ครับ
การที่มาตามอาจารย์แล้วเน้นตัวนี้ กับเกี่ยวกับศูนย์นี่พระอาจารย์ปวดหัวอยู่
<laughs> แต่ว่าซื้อบ่ยากนี่ครับอาจารย์คันได้ศูนย์มาแล้ว
มันก็แม่นนะ
ครับถ้าว่าศูนย์มาว่าซั่นซื้อบ่ยากครับ ศูนย์มานี่ก็จับโหลดใส่ตั้งแต่ศูนย์หนึ่งฮอดศูนย์เก้ามา
แต่ว่าคันเน้นก็เน้นที่นี่ล่ะศูนย์ติดศูนย์ก็ได้
ครับถ้าติดศูนย์นี่คือเน้นศูนย์สามกับศูนย์แปด
อืม
นะครับเนาะแต่ว่า
นั่นเด้อยู่ใต้อยู่นี่ สี่ศูนย์เลย มันก็มีศูนย์อยู่เลย
อ๋อ สี่ศูนย์ใช่ไหมครับสี่ศูนย์กับติดอยู่
อืม
นะครับ แต่ว่าถ้าจะเม็ดเดียวชอบที่สุดเลยก็คือสี่สองนะครับ สี่สอง เพราะว่าเพิ่นมาถวายย่ำสองรอบแม่นบ่ครับ
อ่า กันนั้นผู้ชายมันมาถวาย กับได้ยินเสียงเว้ามานี่ สิบอกจักตัวได้นี่เดียวสี่สองตัวเดียวแล้วได้นี่
บ่ ถ้าบ่ได้ยินเสียงเว้าที่
แต่บ่ได้ยินเสียงว่าผู้ใดมาแต่คือจังซ้ำตึงว่าแปดศูนย์ศูนย์สามน่ะ
ครับ
แล้วก็พอดีมาแรงมากว่าเอาใครมาถวายเนี่ย
ครับ
แปดพันสามสิบหน่วยน่ะ
อืมเอ้าอันนี้ก็ถือว่ามาย้ำคือกันนี่ครับอาจารย์
ก็นั่นนะ
อันนี้ก็ถือว่ามาย้ำไม่แสดงว่า
เพราะว่า ยังมันเว้นแม่นได้ยินเสียงเนาะตอนนอน ยังมาแรงมัน นี่รถเนี่ยมันถวายแปดพันสามสิบหน่วย
ครับ อื ม ถ้าสิเอาเอาจริงๆแล้วนี่บ่ว่าสิเป็น เลขแปด ศูนย์ศูนย์สามนี่ก็ถือว่า มีมาย้ำคือกัน
อืม
เนาะเพราะว่า ตอนที่พระอาจารย์ฝันแรกที่หลังหวยออกนี่ก็คือมีเสียงน่าจะเป็นเสียงของปู่ใหญ่ล่ะคิดว่าแปดศูนย์ศูนย์สาม
อืม
นะครับย่ำกลางคืนตกกลางคืนมาพระอาจารย์ก็มาฝันย้ำ แปดพันสามสิบ ฟองครับเพียงมาถวาย
ว่าท่านสบายขึ้นฝันขึ้นน่ะท่านสบาย มามาผู้ชายมาแล้ว
ครับมาจอก่อนมาจอก่อนครับมาจอก่อน
กับผู้หญิงน่ะเออ แต่บัดนี้ขึ้น ขึ้นที่สาม
ครับ
มัน ติดติดต่อกันสี่มื้อนะ
ครับหนึ่งหนึ่งกลางวันเนี่ยพระอาจารย์
อืม
ที่ว่าแปดศูนย์ศูนย์สามนี่เป็นฝันตอนกลางวัน
อืม ตอนสันเพลแล้ว
ครับหลังสันเพลประมาณช่วงเที่ยง
อืมมันต้องมีเมื่อยที่จะมีอย่างมาดึงให้มันนอนเนี่ย
ครับ ครับ
เอามันก็จะเดือดขึ้นรถอะไรเงี้ยนั่นแหละ
นั่นคือ นั่นคือครั้งแรกที่เพิ่นมาแล้วก็บอกเป็นตัวเลข
เออ
สำหรับงวดนี้ นะครับครั้งที่สองฝันที่สองก็คือเอาไข่มาแต่ว่าไปทาอยู่ใต้ต้นม่วงยังบอกมาถวาย
อืม
ครับพอคืนที่สามมากะ ก็ขึ้นมาถวายเห็นนี่ผู้ชายขึ้นมาถวายกะ
กับผู้หญิง
ครับคนรถเอามารถคันหนึ่งพร้อม แปดพันสามสิบ ฟองครับนี่เป็นการตอกย้ำในส่วนมาเน้นย้ำในส่วนตัวเลขแปดศูนย์ศูนย์สาม แม่นบ่ครับ
แน่น
เนาะ วันนี้พระอาจารย์ก็เลยคิดว่าเออถ้ามันบ่มีฝันนี่มาเนี่ยคือสี่สองเม็ดเดียวเลย
อืม
บัดนี้ในส่วนตัวเลขสี่สองอีกก็คือ เป็นผู้หญิงที่มาถวาย ผู้หญิงก็มาสองคน
อืม
เนาะครับเนาะไข่ก็เอามาสี่สิบสองฟอง แล้วก็ยังมาถวายอีกขึ้นต่อไปก็ยังเอามาถวายอีกสี่สิบสองฟองก็มาสองคนคือเก่า
อืม
แล้วก็ยืนยันที่จะถวายข้างล่างกุฏิ
อืมคือจังหวัดมันนึง
นะ คืองวดเมื่อกี้เลยเป๊ะเลยว่าขอถวายข้างล่าง บ่ขอขึ้นบนกุฏิ
เอื้อน อืมเอื้อนขึ้นมาในก็ประมาณ
ครับ นี่คือสาเหตุที่พระอาจารย์ชอบมากๆชอบเป็นพิเศษกว่าตัวอื่นคือสี่สอง
แต่ว่าการให้ซื้อกันไว้นะตั้งบนตั้งล่างเนี่ยนะแต่ว่าคันเน้นกันเน้นตัว
นะครับ อ๋อ
ตัวล่างหลายจริงๆนะ
กะกะให้พิจารณาเบิ่งเนาะเพราะว่าอาจสิฟันล่างแต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกล่างหรือบ่ออกก็ให้ไปพิจารณาเบิ่งนะครับก็ไปซื้ออยู่ชั้นใต้ดินแล้วก็อย่าลืมเออ
พิจารณา อืมอืม
<laughs> ไปซื้ออยู่ชั้นล่างแล้ว ก็อย่าลืมย่างขึ้นไปชั้นเทิงๆนะครับเนาะก็ไปซื้ออยู่ในห้างในหยังจังซี่ก็ขึ้นไปซื้ออยู่ชั้นสองชั้นสามนำแน่เอออย่าซื้ออยู่แต่ชั้นล่างหลาย
นั่นน่ะ มันซื้อขั้นขึ้นมันก็ต้องขึ้นตั้งสั้นสั้นแรกมันสั้นสูงสุดคุณตัวเนาะอืม
เอาก็ท่อนตัวบาดนี้ตัวเงินก็แล้วแล้วผมก็สิเอาตัวเงินไปแห่น้ำเพิ่นที่บาดนี้ครับอาจารย์
เออก็จังสั้นล่ะ
ครับ เอากลับล่าพระอาจารย์นะครับเด้อบาดนี้ครับครับ
อ่าสาธุสาธุ ถ้าบ่มี